สวัสดีค่ะ เจอกับเอเลดี้ผีแดงกับเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อคืนนี้คู่ระหว่างโปรตุเกสกับสเปนเนี่ยก็เป็นสเปนนะคะที่เอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเกมด้วยสกอร์1-0 ตอนนี้เราก็รอนักเตะของแมนยูนะคะ อันได้แก่คริสเตียโนโรนัลโด บรูโน่ แฟร์นันเดส แล้วก็ดิเอโก ดาโลเนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมจ้ามีบทสัมภาษณ์ของลุคชอค่ะเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะลุคชอบอกว่าแฮร์รี่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่ง เขาไม่เคยซ่อนตัว เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ มีหลายคนที่อยากหลบซ่อน และไม่ต้องการที่จะเป็นจุดสนใจ แต่เขาทำให้ตัวเองโดดเด่นอยู่เสมอ มาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และอุปนิสัยที่เขามี ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อ ถึงแม้ว่าตอนนี้ความมั่นใจของเขาอาจจะลดลง เพราะมันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบเนี่ยกำลังต่อต้านเขา มันยากสำหรับเขานะ แต่เราในฐานะผู้เล่นและทีมงานเนี่ยต่างอยู่เบื้องหลัง เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมาก มันแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจของแกเร็ธ เซาเกตเพราะเขาได้ลงเล่นทั้ง2เกมในสัปดาห์นี้เกมกับอิตาลีแล้วก็เยอรมัน และคุณต้องดูด้วยว่าตอนบอลยูโรอ่ะเขาทำอะไรไปบ้าง และเขาก็ทำได้ดี ผู้คนต้องเข้าใจว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมชาติอังกฤษ และต้องยอมรับมัน อันนี้พูดชมจริงๆใช่ไหมชอ นอกจากนี้นะคะเขายังพูดถึงพรีเมียร์ลีกด้วยนะคะ ลุคชอบอกว่าผมรู้ว่า2เกมแรกในฤดูกาลนี้มันไม่ดีพอ และแน่นอนผมเข้าใจว่าผู้จัดการทีมต้องตัดสินใจ ตอนนี้ทีมเราชนะแล้ว แต่เราก็ยังต้องขอเวลา สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือสนับสนุนทีมต่อไปฝึกซ้อมอย่างหนัก และแน่นอนว่ารอเวลาของผมเอง ผมต้องทำงานหนักต่อไป และเข้าใจสถานการณ์ของมัน ผมจะต้องทำงานให้หนักและฝึกซ้อมให้ดี และหวังว่าจะได้รับโอกาสนั้น ก็สู้ๆนะลูกชอยยังไงก็เป็นกำลังใจให้จ้ะ ตอนนี้นะคะนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยก็เริ่มกลับมาซ้อมร่วมกับทีมแล้ว ที่สำคัญก็คือไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับมาเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ สุดสัปดาห์นี้ค่ะเจอกันกับศึกดาร์บี้แมตช์นะแมนยูเราจะบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าวันอาทิตย์นี้ 2 ทุ่มเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ @lady99 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ